ให้เสียงภาษาไทยโดย TANUDAN
ถึงเหล่านักฝันในเพนาโคนี่ทุกท่าน สวัสดีครับ
เทศกาลดนตรีประสานเสียงได้เริ่มขึ้นแล้วเหล่าแขกทุกท่านก็มาถึงเป็นที่เรียบร้อย
ช่วงต่อไปพบกันหลังโฆษณา
เพื่อแต้มสีสัน ของตัวเธอ
นี่มัน ภาพลวงตา
ไม่รู้สิ แล้วเธอคิดว่าไงล่ะ
ช่างเถอะฝนยามสนธยา จะต้องโปรยปรายอยู่แล้ว
พูดอะไรของเธอน่ะ พูดให้มันชัดๆหน่อยสิ
เข้ามากันได้เลย ชีวิตนั่น ต้องดับสูญดั่งน้ำค้างยามเช้า แม่น้ำอันไร้เกลียวคลื่นจะนำสู่การเวียนวน คร่ำครวญแก่เหล่าผู้ดับสูญ จงไหลริน ประกายดาบแห่งอดีต
ฟื้นคืนความทรงจำที่สาบสูญ เพื่อแต่งแต้มสีสันของตัวเธอ
เป็นผู้หญิงที่คุ้นหน้าจัง
ตามหาฉันให้เจอสิ จุดจบของเธอ ต้นกำเนิดของฉัน
อดีตที่ผ่านมาทั้งหมดได้หวนสู่ความว่างเปล่าแล้ว เหมือนกับหยดน้ำตา ที่เลือนหายไปในสาย อย่าหันหลังกลับ ไม่มีทางให้กลับไปอีกแล้ว
จะแต่งแต้มสีสันของเธอ ตามหาฉันให้เจอสิ